สวัสดีค่ะ ราศีเมษหรือลัคนาเมษสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ การอ่านไพ่จะแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังนะคะสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีเมษค่ะ ไพ่ตัวตนหลักของเจ้าชะตาค่ะ ช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะรู้สึกเหมือนหลุดพ้นหลีกหนี หรือว่ารู้สึกเหมือนปัญหามันออกไปแล้ว หรือแม้กระทั่งตัวของเจ้าชะตาเองเลือกที่จะเดินออกมาจากปัญหาอุปสรรคต่างๆนะ การเป็นอิสระ หรือว่าการพาตัวเองไปพักผ่อน หรือว่าการ หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะ บางท่านอาจจะไปกำลังล่องเรือสำราญนะคะ หรือว่าการ ไปท่องเที่ยวพักผ่อน ที่ไกลจากถิ่นฐาน หรือว่าที่เดิมๆ สถานที่เดิมๆ อย่างเงี้ยนะคะ ตัวตนของเจ้าชะตาค่อนข้างที่จะเป็นนักท่องเที่ยว นักผจญภัย เป็นคนที่ไม่กลัว ไม่หวั่นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเลยนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นหุบเหวทะเลแม่น้ำใดๆก็ตามอะค่ะ เจ้าชะตาค่อนข้างที่จะเหมือน คือไม่ได้คาดหวังอะนะคะ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็ไปเรื่อยๆด้วยนะ และก็ที่สำคัญนะคะ เป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ด้วย บางท่านอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะ เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ค่อนข้างจะปวดหัวมากๆ แล้วก็เครียดทำให้เจ้าชะตาค่อนข้างที่จะนอนไม่หลับเลยนะ ทั้งเรื่องส่วนตัว เรื่องของคนรอบข้าง หน้าที่การงาน แล้วก็ความรัก เรื่องของหัวใจเนี่ยค่ะ ไพ่ของสามดาบคือรู้สึกว่าฉันทำไมต้องมาแบกรับอะไรขนาดนี้ประมาณนี้นะคะ ทำให้เจ้าชะตารู้สึกว่า เหมือนวุ่นวาย แล้วก็ต้องปลีกวิเวกนะคะ หลีกหนีพาตัวเองออกไปให้ไกลจากตรงนี้ค่ะ ในด้านของความสัมพันธ์นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ต่อให้ยากลำบากแค่ไหนอะนะคะ ก็ คือเหนื่อยแค่ไหน ยากลำบากแค่ไหน เราก็ตัดใจจากกันไม่ได้อะค่ะนะคะ เหมือนอีกคนนึงรู้สึกเหน็บหนาว อีกคนนึงก็รู้สึกไม่ไม่พร้อมใดๆก็ยังคงวิ่งตามกันอยู่นะคะ เป็นความรักที่เอื้ออาทรซึ่งกันและกันนั่นเอง หรือว่าบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่า เขาไม่ดีพอสำหรับเรา หรือเราอาจจะไม่ดีพอสำหรับเขานะ รู้สึกว่าเป็นผู้ให้ที่มากกว่ารับ หรือว่าค่อนข้างที่จะแบบ คือมีบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ที่ทำให้รู้สึกว่ามีคนรักก็เหมือนไม่มีอ่ะ มันรู้สึกมันอึดอัด มันเหนื่อย มันต้องแบบแบกรับภาระนะคะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าเจ้าชะตาค่อนข้างที่มีหลายๆอย่างเข้ามาแหละนะคะ ทำให้รู้สึกว่า ผิดหวังไม่ได้ดั่งใจนะ รู้สึกว่าฉันต้องมารับภาระอะไรมากมายในด้านของความรู้สึกขนาดนี้อะค่ะนะคะ ด้วยความน้อยใจต่างๆเนาะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีเมษนะคะ จะเป็นไงบ้างคะ ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะ คนรักคู่รักที่ไม่เข้าใจกันก็จะมีการกลับมาเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการ อ่า มีเงื่อนไขที่เราต้องตัดสินใจนะคะ ก็เป็นเช้าวันใหม่อะค่ะ มีการเริ่มต้นใหม่จากอะไรที่ อ่า ก่อนหน้านี้อาจจะเหมือน ไม่มีชีวิตชีวา เหมือน ฝนกำลังจะตกนะ เมฆฝนที่แบบสีดำไปหมด ตอนนี้พอฝนตกแล้วต้องเรียกว่าเป็นฟ้าหลังฝนจริงๆค่ะนะคะ ทุกอย่างมันมีคำตอบที่มันแน่นอนแล้วก็มันชัดเจนมากขึ้นนะ เรื่องของความรักด้วยนะคะ เรื่องของหน้าที่การงานด้วย เรื่องของความสำเร็จ เรื่องของการถูกยอมรับจากสังคมจากครอบครัวแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามา มีข่าวดีเข้ามา และที่สำคัญเจ้าชะตาก็ค่อนข้างที่จะมองในแง่บวกมากขึ้นนะคะ ค่อนข้างที่จะ อ่า มีประสบการณ์นะคะ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็เรื่องของหัวใจก็มีมุมมองใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย ก็ถือว่าเป็นพลังงานบวกที่ดีที่นี่ค่ะ มาดูกันดีกว่าว่า แล้วความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของราศีเมษนะคะ มีต่อราศีเมษจะเป็นยังไงบ้างคะ ก่อนหน้านี้อาจจะต่างคนต่างรู้สึกอึดอัดนะคะ ตัวเขาเองอาจจะรู้สึกกล้าๆกลัวๆนะคะ รู้สึก อ่า ทำตัวไม่ถูก หรือว่ารู้สึกเหมือนตัวเองถูกจับผิดอยู่ตลอดเวลานะคะ รู้สึกว่าเป็นตัวปัญหาให้กับคุณนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะ ความน้อยใจที่ประเดประดังเข้ามามากมายไปหมดเลย เขาอาจจะดูเหมือนคนที่ไม่สู้หลีกหนีความจริง หลีกหนีปัญหานะคะ หรือแม้กระทั่ง เอ่อ คุณอาจจะมองว่าตัวเขาอะไม่เอาไหนอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าตัวเขาอะ เอ่อ มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ มองการไกล แต่ต้องอดทนและรอคอยบางอย่างนะคะ ต้องบอกเลยว่าโชคเข้าข้างนะคะ ความสัมพันธ์นี้แล้ว ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะต่างคนต่างอยู่ หรือว่าอยู่ด้วยกันก็ไม่เข้าใจกัน หรือว่าอาจจะมีภาระผูกพัน ไม่ค่อยที่จะได้มีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วแม่หมอมองว่า คนรักก็ อ่า เขารักคุณ แล้วเขาก็พยายามที่จะวางแผนสิ่งต่างๆแหละนะคะ การปรับสมดุลให้สามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ในระยะยาวได้ การมองถึงอนาคตการไกลนั่นเองค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยนะคะ ในปักนี้นะคะ คุณจะ มีข่าวดีเข้ามาค่ะนะคะ จากเรื่องราวเก่าๆนะคะ จากครอบครัวได้ด้วย แล้วก็มีโชคฟลุกๆเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็มีความช่วยเหลือนะ แล้วก็มีเหมือนตะเกียงที่มีแสงสว่าง นั่นแสดงว่ามีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆนะคะ ให้หรือว่าแม้กระทั่งคำแนะนำดีๆด้วยอะค่ะ ก็ไพ่บอกว่า เปิดใจอะค่ะนะคะ ต้อนรับสิ่งดีๆนะ คุณจะเห็นถึงความพยายามต่างๆ คุณจะเข้าใจสิ่งต่างๆ ถ้าใครที่มองหาทางออกไม่เจอ คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ การให้คำแนะนำ หรือว่าช่วงนี้อาจจะต้องหาเวลาพักผ่อน หรือว่าการชาร์จแบตให้กับตัวเองด้วยการไปอยู่กับครอบครัวบ้างอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งการยึดติดกับเรื่องราวในอดีตหรือนึกถึงเรื่องราวในอดีตอะมีทั้งเรื่องดีและก็เรื่องแย่ ก็ลองนำมาเปรียบเทียบกันดูนะคะ ดูเหมือนกับเจ้าชะตาค่อนข้างที่จะ มีชีวิตที่ไปต่อนะแบบที่เรียบง่ายอะค่ะ เหมือนไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายแล้วไม่ว่า จะเกิดสิ่งใดขึ้นก็ตาม แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะนะคะ อุปสรรคปัญหาจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีด้วยตัวของมันเองนะ เพราะไพ่ของหนึ่งเหรียญนะคะ ไพ่ของเงินขึ้นมาล้วนๆเลยเหมือนสิ่งเก่าอะค่ะ ทำให้เรามาต่อ สานความสัมพันธ์ใหม่หรือเริ่มต้นใหม่ต่างๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าทุกอย่างอะค่ะ นะคะ ทำให้คุณเกิดสติปัญญามีความรู้และมีทางออก แล้วก็สุดท้ายแล้วข่าวดีๆจะเข้ามา สิ่งไม่ดีก็จะออกไปนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีเมษนะคะ มาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันค่ะ เปิดไพ่ตัวตนของเจ้าชะตานะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้คิดให้ทำเยอะนะ บางท่านอาจจะจำเป็นจำใจต้องอ่าห่างไกลบ้านห่างไกลครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ทำงานหนักไปเลยนะคะ เจ้าชะตาเป็นคนที่รักใครรักจริงอะค่ะ ช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ อาจจะ มีเพื่อนมีผู้ร่วมงานหรือว่าเป็นรักทางไกลนะ ความแตกต่างความรักที่มีความแตกต่างมากๆอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามา มาแบบฟลุกๆ มาแบบเซอร์ไพรส์เลยนะคะ เจ้าชะตาเป็นคนที่เก่งแล้วก็มองการไกลด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ทำให้ทุกคนมองเห็น ความดีของคุณหรือว่าเป็นจุดสนใจนะคะ ของคนรอบข้างค่ะ มีการพัฒนาสานต่อความสัมพันธ์นะ การคุยกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่สถานะความสัมพันธ์อาจจะเป็นได้แค่เพื่อนนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่ยัง ยังไม่มีคำตอบที่มันชัดเจนอะนะคะ คนรักอาจจะเป็นคนที่ไม่อยู่อยู่กับที่นะ เขาอาจจะค่อนข้างยังรักอิสระหรือว่ายังคิดแล้วก็ตัดสินใจที่มันชัดเจนไม่ได้นะคะ เอาแน่นอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นทำให้ อ่า ความสัมพันธ์ครั้งก่อนนะนะ มีการตกลงตัดสินใจที่จะ รักษาความสัมพันธ์ด้วยการเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร หรือไม่ก็เก็บความรู้สึกดีๆเอาไว้ก็ได้นะคะ ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่ามีภารกิจที่เจ้าชะตาต้องทำเยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่างเลยนะคะสำหรับคนโสดนะ ทีนี้ค่ะมาดูกันดีกว่าว่าภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไงบ้างนะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ การพบปะผู้คนมากขึ้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าครอบครัวอาจจะแนะนำคนดีๆให้นะ หรือการเข้าสังคมเพื่อนแนะนำอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณก็ไม่รีบนะคะ คุณค่อนข้างที่จะคิดถึงคนที่อยู่ข้างหลังอาจจะเป็น อ่า หน้าตาในสังคมพ่อแม่นะคะ หรือบางท่านอาจจะยึดติดกับเรื่องราวในอดีตไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ หรือการเคยชินอยู่ได้ด้วยตัวเอง หรือว่าเข็ดในเรื่องของความรักในครั้งก่อน กลัวว่าคนที่เข้ามาแล้วไม่จริงจังจริงใจนะ ต้องบอกเลยว่าเจ้าชะตาค่ะ เลือกให้ดีนะ ปากนี้มีเสน่ห์มากๆนะคะ ไม่ว่าจากการ เอ่อ เข้าสังคมจากการแนะนำเพื่อน หรือว่า อ่า จากครอบครัวก็ตามอะค่ะนะคะ ก็มีตัวเลือกเข้ามานะคะ เลือกให้ดี บางครั้งอะคนที่เราสนใจอะเขาอาจจะแบบคือกะล่อน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คนที่เราแบบ เอ่อ คนที่เขาจริงจังอะค่ะ อยากสร้างครอบครัวกับเจ้าชะตาเนี่ย เจ้าชะตาอาจจะรู้สึกเหมือน คือไปชอบคนที่ เอ่อ ร้ายๆหน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คนที่แบบชัดเจนจริงจัง มันทำให้เรารู้สึกว่าใจเราไม่ไปกับเขาประมาณเนี้ยค่ะ ก็คนที่จะเข้ามานะคะ ก็มีโอกาสเป็นธาตุลมค่ะ กุมเมถุนตุล หรือว่าคนที่เขาทำตัวเป็นเด็ก หรือว่าเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ มีโอกาสเป็น อ่า มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุ ดินนะคะ มังกรพฤษภกันค่ะ ก็อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่เขาแบบ คนที่กะล่อนเขาจะถึงตัวเราไวอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ไม่ชัดเจน แต่คนที่เขาชัดเจนนะ พร้อมที่จะชัดเจนเขาอาจจะช้าๆแต่ว่าชัวร์อย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ แล้วก็เป็นคนต่างชาติได้ด้วยค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังไปตกหลุมรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือแม้กระทั่งเจ้าชะตาเองอะค่ะ ค่อนข้างที่จะ อ่า อารมณ์แปรปรวนนะคะ แน่นอนไม่ได้ ไม่มั่นใจในตัวเอง หรือว่าไม่รู้จะเลือกใครดีนะคะ หรือไม่ก็โลกส่วนตัวสูงไปเลย ไพ่บอกว่าคนที่ใช่จะอยู่กับคุณค่ะนะคะ คนที่ไม่ใช่เขาจะออกไปแต่ว่า คือพยายามเปิดใจแหละนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆ สถานการณ์ต่างๆกำลังจะเปลี่ยนแปลงค่ะ จบเพื่อมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ต้องบอกเลยว่ารักครั้งนี้จะไม่ใช่ความรักที่ต้องปิดบังซ่อนเร้น ไม่ชัดเจน หรือว่าต้องผิดหวังรักอกหักรักคุดอีกนะคะ The Sun ขึ้นมา The Death ก็คือการจบแล้วเริ่มต้นใหม่มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายค่ะ เพื่อให้เจอกับสิ่งที่ดีกว่าเสมอนะคะ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับ ชาวราศีเมษทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ